หวัดดีครับเพื่อนๆวันนี้วันหยุดสบายผมมาอีกแล้ว วันนี้นะครับมากับเจ้าตัวนี้อีกแล้วนะครับ RWA Nighthawk Custom BDS ไนน์ ก็จะทำการตกแต่งมันเล็กน้อยนะครับ ให้มันสวยงามขึ้นให้มันโดดเด่น แล้วก็แปลกตานะครับ ในตัวนี้นะครับเขาให้เมาส์ติด dot นะครับ ให้มาเรียบร้อยแล้ว เพราะฉะนั้นผมก็ว่าจะหา dot มาติดซะหน่อยเนาะแล้วก็อาจจะติดเปลี่ยนอะไรนิดหน่อยนะครับ ถ้างั้นเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่านะครับ สำหรับเจ้าบีบีกันประเภทปืนสั้นอัดแก๊สตัวนี้นะครับ ในวงการบีบีกันเราก็จะเรียกว่า hicapa นั่นเองนะครับ hicapa ก็ต้นตำรับมาจากมารุอิแล้วก็มีบริษัทอื่นๆเอาไปทำนะครับอะไหล่แต่งอะไหล่เดิม หรือว่าของแต่งต่างๆของ hicapa เนี่ยมันมากมายมหาศาลนะครับ สุดแล้วแต่เราจะหาได้เนาะตัวนี้เป็นงานจาก RWA นะครับให้ Army Armament ผลิตให้นะครับ ส่วนใหญ่มันก็แต่งมาแล้วนะครับ ก็คือเป็นงานเหมือนกับ custom งานแต่งมาแล้วเนาะโดยอิงจำลองจากอาวุธปืนนั่นเองนะครับ ตัวนี้นะครับจะมีตัวหนึ่งที่ดีมากเลยก็คือมีการให้เมาส์ติด dot มาแล้วนะครับสำหรับใครที่อยากติด dot เนาะถ้าไม่อยากติดก็ปล่อยไว้อย่างนี้ก็ได้นะครับ แล้วเขาปาดลงไปในนี้ด้วยเนาะในสไลด์ด้วยนะครับทำให้ตำแหน่งมิติมันจะไม่ได้โด่งขึ้นมาเหมือนที่เราหามาวางไว้บนสไลด์เลยเนาะเมาส์ตัวนี้นะผมคิดว่าใช้ไอ้ตัวจับรางพิกานี่มาติดได้เช่นเดียวกันนะครับ แล้วก็ศูนย์เป็นศูนย์สูงเนาะพอติดก็จะสามารถใช้ศูนย์ได้ด้วยนะครับ เขาจะมีรูมาให้สี่รูเนาะก็ตามตำแหน่งของ dot ที่จะเอามาติดนะครับ ตัวนี้ผมเช็คดูแล้วนะครับ แน่นดีนะครับ ไม่หลวมนะครับ dot ที่ผมเลือกมาติดนะครับ ก็คือเป็นตัวที่เพื่อนคุ้นเคยอีกตัวหนึ่งนั่นเองนะครับ นี่ <laughs> เป็นงานจาก Zotac นะครับจำลองจาก เอส อาร์ โอ Trijicon นะครับ ตัวนี้นะครับผมเคยติด เอ็ม สิบแปด ซิก นะครับ แล้วก็ไปติด Mark สิบแปด วัดหนึ่งของ จี เอส เค นะครับ พอตัวนี้ได้มานะครับ มันมีเมาส์ติดผมก็ติดซะหน่อยนะ ก็เลยถอดจากตัวนั้นออกมานะครับ แล้วก็ จะเอามาติดตัวนี้นั่นเองนะครับ ตัวนี้ยังใช้งานได้ดีนะครับ เป็นงาน Made in China เนาะแต่ดีนะครับ ยิงมาหลายหนแล้วนะครับ จุดไม่เคลื่อนเนาะยังใช้งานได้นะครับ ไฟก็ยังติดนะครับ ของ เอส อาร์ โอ อ่ะของ bbgun อ่ะจะต้องกดบวกเนี่ยเพื่อเปิดนะ แต่ผมไม่แน่ใจว่าของอาวุธปืนมันยังไงนะครับ ตัวนี้เป็นงานจำลองนะครับ แต่ก็พอใช้งานได้เนาะจุดยังเห็นอยู่นะครับ นั่นแหละครับ จุดกลมๆแดงๆนั่นนะครับ ในกล้องมันจะเห็นสวยนะเนียนแต่ตาผมมองแฉกๆเนาะไม่รู้มันจะเป็นคุณสมบัติยังไงก็ไม่แน่ใจนะครับ แล้วก็เวลาปิดก็กดลบย้ำๆนะครับ มันจะปิดไปนะครับ ต้องตรวจเช็คนะไอ้ dot ตัวนี้เนาะเรามาติดกันเลยนะครับวิธีติดนะครับก็คือเพื่อนจะถอดสไลด์ก็ได้เนาะหรือไม่ต้องถอดก็ได้ผมจะไม่ถอดนะครับ ผมจะวางกับตัววางนี่นะครับ แล้วก็มันวางลงไปได้เลยนะครับ ปึ้งแล้วก็เพื่อนก็เอาน็อตที่เขาให้มานี่นะครับ มันจะมีน็อตให้มาสองชุดนะครับ แล้วพร้อมกับแหวนเนาะอันนี้ผมลองดูแล้วนะครับ ผมจะใช้น็อตตัวยาวตัวนี้นะครับ แหวนก็จะไม่ใส่นะ ผมคิดว่าแหวนมันคงไว้ใส่กับโมเดลอื่นเนาะใช้น็อตตัวนี้นะครับ วางติดไปได้เลยนะครับ เราก็จัดระเบียบดูให้มันตรงนะครับ แล้วก็ขันน็อตหกเหลี่ยมลงไปได้เลยนะครับ ทีนี้เนี่ย ในการติด dot เนี่ยครับหรือติดน็อต ตรงสไลด์ตรงที่มันมีการเคลื่อนไหวแรงอ่ะมี blowback อะครับแนะนำให้เพื่อนใช้น้ำยากันคายนะแต่อย่าใช้เยอะนะครับเพราะอะไรเพราะว่ามันอาจจะแน่นเวลาเราถอดมันจะถอดยากนะครับแล้วมันมีน็อตบางประเภทที่ไม่ค่อยแข็งแรงผมไม่แน่ใจว่าน็อตตัวนี้จะแข็งแรงพอป่ะนะครับเดี๋ยวผมจะลองดูก่อนเนาะอาจจะยังไม่ไม่ใส่น้ำยากันคายนะเดี๋ยวไปทดสอบในคลิปวิดีโอหน้าแล้วก็จะลองดูก่อนว่ามันคลายหรือมันยังไงไหมนะครับแล้วเดี๋ยวค่อยหยอดน้ำยากันคลายให้มันกันหลุดนะครับแต่ถ้าเกิดเป็นพวกอาวุธปืนต้องติดนะครับไม่งั้นหลุดเนาะตึงมือพอนะครับไม่ต้องแน่นมากเดี๋ยวมันขาดนะ แล้วงานจะใหญ่นะครับก็จะได้เป็นแบบนี้นะครับนี่อ่าเห็นจุดไหมอ่านั่นน่ะแล้วเราก็มีศูนย์สูงเป็นสำรองอีกอันหนึ่งนะครับแล้วเดี๋ยวก็ไปตั้งนะครับตั้งก็จะมีตัวปรับตรงนี้นะครับนี่กับตรงนี้นะครับ แล้วเดี๋ยวตอนทดสอบในคลิปวิดีโอหน้าเดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะครับ ประมาณนี้โอเคเวลาปิดต้องปิดลบให้มันหายไปเลยนะเดี๋ยวถ่านมันหมดนะครับโอเคปิดเรียบร้อยครับก็ออกมาเป็นแบบนี้ก็สวยดีนะครับแล้วมันจะล่าไปนะไม่โด่งสูงขึ้นมาเนาะแต่ถ้าเกิดเป็น ไอ เอ็ม อาร์ มันก็จะเล็กลงอีกหน่อยนะครับตัวนี้มันก็จะดูใหญ่อ้วนหน่อยนะครับแต่มันจะมองชัดกว่านะครับแล้ว dot อีกอย่างน่าจะเป็น dot ด็อกเตอร์น่าจะได้นะเขามีรูเผื่อไว้ไงเพื่อนก็ลองดูตามความชอบตามความเหมาะสมนะครับก็ออกเป็นแบบนี้เนาะ <laughs> เขาให้มาก็ติดซะหน่อยนะครับแล้วก็อีกจุดหนึ่งที่ผมอยากจะใส่นะครับก็คือบ่อแม็กนั่นเองนะครับเพราะว่ามันจะได้แบบเหมือนกับเข้ากับตัวปืนมันเนาะแล้วก็ตรงนี้มันก็ดูเหมือนกับโล้นๆไปหน่อยนะครับบ่อแม็กที่ผมเลือกมาก็เป็นตัวนี้นะครับนี่เป็นงาน ห้า เค ยู ราคาย่อมเยาวนะครับเป็นสีบรอนซ์เนาะอ่าจริงๆไม่ได้เลือกตัวนี้ครับเลือกอีกตัวไม่มีมันหมดนะครับแล้วทางร้านแนะนำตัวนี้ผมก็ว่าเออตัวนี้ก็โอเคนะนี่เป็นงานอลูมิเนียม ซี เอ็น ซี นะครับสีบรอนซ์เนาะ เอส ที ไอ นะครับเป็นทรง เอส ที ไอ เหมือนกับไอของจอห์นวิกครับนี่วิธีใส่ก็ง่ายมากนะครับเขาก็จะให้ตัวนี้มาแล้วจะใช้กับตัวนี้ของเขานะครับก็คือใช้เหล็กส่งแบบนี้นะครับจะถอด สไลด์ก็ได้ไม่ถอดก็ได้แล้วแต่เพื่อนนะครับผมไม่ถอดนะครับ เพราะว่ามันไม่ไม่ไม่ได้มีอะไรเยอะนะครับดันตัวนี้นะครับสลักนี้ออกนะครับอย่าลืมกด main spring นะครับ main spring housing นะครับนี่ ดันออกมาอย่างนี้นะครับแล้วก็เอาตัวนี้นะครับสวมไปได้เลยนะครับกดหน่อยนะครับงาน ห้า เค ยู มันเป็นของ Made in China ของจีนนะครับมันจะไอ้นี่หน่อยคมๆหน่อยนะครับระวังมือด้วยนะครับวิธีตอนใส่นะครับได้แบบนี้นะครับพอดีเป๊ะนะครับนี่แล้วเราก็เอานี้ใส่คืนนะครับตัวที่เขาให้มาตัวยาวใส่จากตรงนี้นะครับ เนี่ยบุ๋มๆเนี่ยครับดูง่ายๆนี่ใส่ไปนะครับแล้วก็แค่ดันเข้าไปไม่ต้องต่อไม่ต้องอะไรนะครับมันจะพอดีของมันเองนะครับ จัดให้สวยงามพอดีมันก็จะออกมาเป็นแบบนี้นะครับนี่ เรียบร้อยนะครับ <laughs> แจ๋วเลยสวยงาม balance เลยไอ้ปุ่มปลดแม็กเนี่ยผมว่าไม่เปลี่ยนนะหรือถ้าเปลี่ยนก็จะต้องให้มันพอดีประมาณนี้เพราะว่าผมว่าถ้าเกิดสูงไปเดี๋ยวผม กิ๊บแล้วมันหลุดนะครับแม็กเนาะก็มีน็อตอีกตัวหนึ่งเดี๋ยวคิดดูก่อนนะครับ จะเปลี่ยนดีไหมนะครับ เป็นแบบสีเงินเนาะค่อยว่ากันเอาแค่นี้ก่อนนะครับ ก็สวยงามแล้วเนาะตัวปืน และทีนี้พอตัวปืนเปลี่ยนนี่ไปแล้วเนาะก็จะเปลี่ยนอีกอย่างหนึ่งก็คือส้น magazine นั่นเองนะครับส้น magazine ตัวนี้เป็น hicapa ห้าจุดหนึ่ง นะครับ ก็เลยลองเอาของที่ผมมีมาลองเนาะดีนะผมเอามาลองก่อนนะครับ นี่ผมเอาตัวนี้มาลองเนาะคือผมอยากจะใส่ให้มันเล็กๆอย่างเงี้ยแบบเนี้ยผมมาลองตัวนี้เนาะตัวนี้เป็นงานสำหรับมารุอินะ ตัวนี้ไม่แน่ใจของ เอ ไอ พี หรือของอะไรนะครับ เป็นงานแบบ Infinity ที่ผมใส่ตัว สี่จุดสาม ไว้นะครับ เกิดอะไรขึ้นรู้ไหมครับ ใส่ไม่ได้ ส้นตัวเนี้ยของยี่ห้อเนี้ยแม่งหนาเว้ย ไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามันอิงยังไงนะครับ นี่ เห็นไหมครับ มันติด อ่า ดีนะผมลองก่อนนะ ไม่งั้นผมสั่งมาแล้วเนี่ย แล้วมันใส่ไม่ได้ ผมก็เลยเสียดายนะ คือถ้าเกิดสมมติว่าเอามามันต้องมาแต่งนะครับ แต่ผมอยากได้เป็นสีบอลอย่างเงี้ยมันจะได้เข้ากัน ผมก็เลยสั่งที่มันราคาย่อมเยาเนาะ จากแอปนะครับ น่าจะเป็น Shopee เนาะ นี่เป็นแบบอ่าตัวนี้นะครับของทารันนะครับ แต่ต้องมาแต่งมันหน่อยนะครับ เพราะมันใส่ไม่ได้เหมือนกัน มันมันติดเหมือนกันนะครับ มันเท่ากับตัวนี้แหละผมว่า ผมก็เลยมาตะไบขอบข้างในนี้หน่อยนะครับ คือไม่อยากตะไบตัวตัวแม็กมันอะกลัวมันเสียนะครับ เพราะว่าไอ้ตัวเดิมของมันอะตัวเนี้ยมันยังใส่ได้ไม่งั้นเดี๋ยวจะใส่ไม่ได้นะครับ ถ้าเกิดเราเบื่อเนาะ ผมก็เลยตะไบร่องในแม็กนี่เอานะครับ แล้วก็ปัดขัดใหม่นะครับ นี่ก็เลยหาตัวที่มันย่อมเยาวหน่อยนะครับ เอามาใช้นะ ตัวนี้ก็จะให้หกเหลี่ยมมาด้วยนะครับ แล้วก็จะให้ไอ้สลักตามเอกลักษณ์ของทารันเนาะแบบนี้นะครับ แล้วก็น็อตตัวหนอนนะครับ ใส่เลยนะครับ ต้องทำก่อนนะ ต้องระบายก่อนที่บอกนะ มันใส่ไม่ได้นะครับ อ่า ไม่งั้นมันจะใส่ไม่ได้จะใส่ได้ใช่ไหม ผมพยายามตะไบให้มันพอดีนะครับ มันจะได้ไม่หลุดง่ายนะครับ แล้วเราก็เอาน็อตตัวหนอนตัวนี้ใส่นะครับ ใส่ไปก่อนนะครับ แล้วเราก็เอาสลักที่ให้มาใส่ด้านหน้าเพื่อล็อกกันมันหลุดนะครับ แต่ไม่หลุดหรอกผมตะไบไม่ไม่หลวมมากนะ ให้มันแค่พอดีนะครับ นี่มันก็จะเป็นแบบทารันนะครับ หรือถ้าเกิดเพื่อนชอบลายอื่นก็แล้วแต่นะครับ แต่ผมว่าตัวนี้มันย่อมยาวดีแล้วมันก็โอเคนะ แล้วเผื่อเราไปใช้กับตัวอื่นได้ด้วยครับ มันจะได้ไม่ไปติดนะ ถ้าเกิดเราใช้แบบตัวหนานะครับ ถ้าเป็นใช้แบบเนี้ยแบบเนี้ยเวลาไปใช้กับตัวอื่นบางทีมันจะติดบ่อแม็กติดขอบอะไรเงี้ย แต่ถ้าเกิดเราใช้ตัวเล็กบางแบบเนี้ยมันจะใส่ได้นะครับ นี่อ่าสวยงามเลยอะลงตัวเลยหนึ่ง สอง สามเป๊ะเลยโอเคเลยนะครับ นี่ แล้วก็ผมเลือกแบบย่อมเยาวนะครับ ไม่แพงมากเนาะผมก็เลยมาพูดคุยเล่าสู่กันฟังนะครับสำหรับคลิปนี้เล็กน้อยไว้อยู่กับเพื่อนบ้าง ผิดพลาดในนั้นนี้ด้วย ขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชม สวัสดีครับ